เอ่อ เอ่ม พูดไม่เก่งเลยอะ ปกติเขาพูดอะไรกันเหรอ ร้อนไหมครับร้อนไหม แต่ผมร้อนมากเลยครับตอนนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณที่มามากเลยผมเห็นแบบ ผมเห็นพวกคุณมามานั่งรอกันบางคนมาตั้งแต่เมื่อคืนบางคนมาเมื่อเช้า บางคนถึงเพิ่งจะมาก็ตามขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับเอ่อ อะไรนะ อะไรนะ ไม่หนีไม่หนี บอกว่ามาก็มา Uh, many international fans here. Uh, thank you, thank you for coming. Like I'm so grateful that you guys come here. And um, um, anyone go to a side by side concert? If you're for international fans, I hope you have a great time here. I hope you have a safe trip and uh, take care. คนไทยครับ คนไทยตัวไหนคนไทย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนผมเห็นนะน้องคนนั้นน่ะยกสองรอบเลยอะ <laughs> เอ่อ ผมผม ถ้าวันนี้ผมขอขอของขวัญอะไรจากทุกคนสักอย่างหนึ่งได้ไหมครับ เอ่อ ผมผมมี มีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า อยากจะ อยากร้องเพลงตัวเองกับ กับทุกคนแบบร้องเพลงผมดังๆอ่ะแบบร้องดังๆแบบร้องกันได้ทุกคนเลยอย่างเงี้ย มันมีเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงของผมเองที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่า เอ่อ มันหมายถึงพวกคุณน่ะมันเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่ามันมันคือพวกคุณจริงๆมันคือ ทุกความหมายในเพลงนั้นมัน มันตรงกับความสัมพันธ์ของเรามาก แต่ผมจะไม่เปิดดนตรีนะเพราะผมอยากได้ยินเสียงทุกคนชัดๆ มีใครเคยฟังเพลงระหว่างทางไหมครับ เอ่อเราร้องเพลงตรงนี้เราเสียลิขสิทธิ์ไหมครับ เราร้องได้ใช่ไหม ได้แหละ อ๋อพี่บอยบอกได้พี่บอยตอนนั้นตบมือพี่บอยหน่อยครับ โอเค ลองไปพร้อมๆกันนะเราลองมาพร้อมกันพร้อมๆกัน อ่ะไม่ฟังแล้วไม่ฟังกูแล้ว อ่ะ พร้อมจะร้องเพลงกับผมหรือยังครับ One two three four ในทุกการเดินทาง ทางที่อาจจะไม่ดังเลย อาจมีสักวันไม่แน่ใจ กับการต้องเดินลำพัง กว่าจะเจอปลายทาง อาจไม่เหลือแรง ให้ก้าวไปอาตาหนึ่งมา เธอทำให้ระหว่างทาง กลับดูสวยงาม โชคดีได้มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน เดี๋ยวใครที่ไปคอนเสิร์ตเดี๋ยวเราไปร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ แต่ขอดังกว่านี้นะ Impact มันกล้องไม่ค่อยได้ยิน ต้องแบบต้องดังๆหน่อย ใช่ ผมขอลงไปถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ ขอโทษนะครับ ผมขอ ขอวงกลมตรงนี้ให้ผมสักวงได้ไหมครับ ช่วยกันหน่อยได้ไหมช่วยกันหน่อยได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ทุกคนมองกล้องนะคะ ทุกคนมองกล้องค่ะ อีกอีกกล้องหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณค่ะ
ไม่ยืนขึ้นนะคะ ไม่ยืนขึ้นนะ นั่งลงค่ะ เสื้อเขียวนั่งลง
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้วันนี้มีความสุขมากจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มา อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะมา มี moment นี้ไปด้วยกันนะครับ ผม ดีใจมากๆเลย ไม่รู้ <laughs> เจอกันนะครับ เจอกันครับเอ่ออวยพรเลยกันครับเอ่อ Merry Christmas ครับ Happy New Year ด้วยนะ ขอให้ขอให้ทุกๆคน ที่มาวันนี้นะครับ หรือว่าที่ดูผ่านไลฟ์หรืออะไรก็ตามนะครับ ผมขอให้คุณปิดสิ้นปีนี้อย่างมีความสุขนะครับ ใครไปเที่ยวไหนก็ขอให้เอ่อเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้เริ่มต้นปีหน้าแบบ เอ่อสดใสครับ ขอให้เริ่มต้นปีหน้าแบบอยากจะทำอะไรก็สำเร็จ ขอให้มีความสุขตลอดปีเลย ไม่ว่าจะเจอเรื่อง บ้าบออะไรก็ตามนะครับอย่าลืมว่าผมอยู่ข้างๆพวกคุณเสมอนะครับ เจอกันครับเจอกันครับ เอ พอพอมีเวลาให้ผมสักสิบนาทีไหม ผมขอไปถ่ายรูปตรงนู้น กับตรงนู้นด้วย อ่ะในของขวัญนะไม่มีเค้กเหรอ ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันครับ ใครว่างเย็นนี้ไปที่ จี คิว นะ